สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งChannelสำหรับคลิปนี้นะครับจะเผยแพร่เฉพาะในช่องครูโด่งChannelเท่านั้นเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนคลับของช่องครูโด่งChannelเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ25 สตางค์ปี 2520 นะครับซึ่งเหรียญ25 สตางค์ปี 2520 นี้ครูโด่งก็ยังเชื่อว่า อยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเพราะว่าเหรียญนี้ผลิตมาจำนวนเยอะวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็จะมาบอกกล่าวราคานะครับสำหรับราคาเหรียญนี้ที่ครูโด่งซื้อมาก็คืออยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ นี่ครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งcoinและครูโด่งChannelเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จะเผยแพร่เฉพาะในช่องของครูโด่งChannelนะครับเพราะว่าก็จะให้ความเป็นพิเศษสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งChannelด้วย สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญ25 สตางค์ ที่เป็นมีความพิเศษนะครับ นี่ครับนี่คือเหรียญ25 สตางค์ที่เกิดการปั๊มซ้อนนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต 183,356,000 เหรียญ ผลิตเยอะ ถือว่าผลิตเยอะมากนะครับพอผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดเยอะมาก สำหรับเหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี้จะเกิดการปั๊มซ้อนปั๊มเคลื่อนนะครับจึงทำให้มีพระพักตร์สองด้านคำว่าประเทศไทย ก็จะมีทั้งสองด้านนะสองลักษณะนะครับแล้วก็นี่เลข2กับเลข5ก็จะเกิดการปั๊มซ้อนพอปั๊มซ้อนลักษณะนี้ เหรียญลักษณะนี้จะเป็นเกิดจาก error coin ที่เป็นของแท้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้ เอาให้เพื่อนๆชัดๆเนาะ บริเวณนี้ทั้งสองพระพักตร์นี่จะเป็นรอยนูนนะครับไม่ใช่เป็นรอยยุบถ้าเป็นรอยยุบก็อาจจะเกิด จากการนำเหรียญมาปั๊มมากระแทกกันนะครับแล้วก็หันพระพักตร์ไปทางเดียวกันด้วย เห็นไหมครับนี่ตัวอักษร ทั้งนั้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะเกิดการปั๊มซ้อน ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้ลองเช็คดูลองส่องดูนะครับเพราะว่าราคาจะสูงมากเลยนะครับครูโด่งได้มาในราคา 1,500 ถึง 700 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ก็ได้มาในช่วงปี 2559 แล้วครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนคลับในช่องครูโด่งChannel โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ อย่างว่าแล้วครับเหรียญ ประเภทนี้ เดี๋ยวครูโด่งนำมาเปรียบเทียบกับเหรียญนี้ เห็นไหมครับเหรียญขวามือที่ปั๊มซ้อนนี่ยัง ค่อนข้าง คมชัดและก็เงากว่านะครับแต่เพื่อนๆเห็นรอยบริเวณนี้ไหมครับ รอยบริเวณนี้ลักษณะนี้จะเกิดเขาเรียกว่าสนิมเหรียญนะครับสนิมเหรียญ เพราะว่าเหรียญประเภทนี้ไม่ได้เกิดจาก นิกเกิล ไม่ได้ผสมส่วนผสมของนิกเกิลเป็นหลักนะครับก็จะเป็นทองแดงผสมสังกะสี ก็เลยทำให้เกิดสนิมสังกะสีสนิมเหรียญได้ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับสำหรับลักษณะนี้ประเภทนี้ ด้านหน้าและด้านหลังนี่ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสนิมเหรียญนะครับสนิมสังกะสีเพราะว่าทองแดงผสมสังกะสีนะครับ เวลาผ่านไปใช้งานไปเจอเหงื่อเข้าไปเจอความชื้นเข้าไปจึงมี ทำให้เกิดลักษณะประเภทนี้ได้แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับ ส่วนเหรียญที่เป็น เหรียญมีราคาก็คือเหรียญนี้ที่มีราคา นี่คือลักษณะของการปั๊มซ้อนมูลค่าสูงนะครับหลักพันถ้ายิ่งคมชัดมากเท่าไหร่หรือผิดพลาดมากเท่าไหร่ราคาก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้น วันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้ลองเช็คดูนะครับ อาจจะฟุก ได้เงินใช้สบายๆเลย ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูโด่งChannel ด้วยซึ่งช่องครูโด่งChannel ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ ยังไงก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ